บริษัทรัชชาไลฟ์จำกัดโดยคุณรัชชานนนพุทธสอนซีอ CEO และคุณประพันธ์มานะนิดนำทีมชาวรัชชาไลฟ์จัดพิธีบวงสวงองค์พระพิคเนสประจำปี2024ในงานรัชชามหาคาเนศวน2024ภายใต้คอนเซ็ปต์หิมพานโดยพบกับการร้องสดรวโสด,สด,สด,สดแสงสีเสียงจัดเต็มสุดอลังการซึ่งถือเป็นพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีเพื่อกราบสาการะองค์พระพิคเนสที่ประทานพรความสำเร็จให้สมดังที่ขอพรและเพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิต เดยจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีณนะบริเวณคลังสินค้าบริษัทรัชชาไลฟ์จำกัดสาขาบางแสนถือเป็นงานยิ่งใหญ่แห่งปีที่ทุกคนรอคอยพร้อมเฉลิมฉลองความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของรัชชารายฟผมวันนี้ก็ดีใจมากนะครับเป็นวันครบรอบงวง์สมององค์พิชเช่นมแล้วน,นะครับผม,นะบผมแล้วก็เป็นวันครบรอบสิบปีรัชชาราย์ด้วยครับวันนี้ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่มีแขกผู้ใหญ่ที่รักแลวก็อินดูรัชชาไาย์นะครับ มาทันเยอะมากๆเลยนะครับมาเขาเรียกว่าเฉลิมฉลองความสําเร็จความปังด้วยกันแล้วก็อีนึ่งบุคลากรที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้องฉัรนั่นเองนะครับผมที่แบบว่ามาร่วมในงานนี้ด้วยเพราะว่าบริษัทนี้คือแบบเป็นเป็นต้นกําเนิดจุดกาเนิดนะครับบานเมล็ดพันธุ์จนเมล็ดพันธุ์รัชชารายเติบโตขึ้นนะครับนี่ก็ขอบคุณน้องชัดมากเลยขอบคุณนะครับก็สำหรับตัวน้องฉัรเองก็ดีใจมากๆครับที่เห็นคุณนนท์กับคุณขนุนนะครับประสบความสาเร็จเนาะก็เป็น10ปีแล้วก็ถือว่าเป็น รุ่นแรกๆเลยที่อยู่กันตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเราก็จะเห็นคุณนนท์เนี่ยเป็นคนที่ขยันมากครับแล้วก็ที่สําคัญคือเห็นตั้งแต่ตอนที่เราแบบไร้สดขายของกัน uh huh. จนวันนี้เป็นแบบโอ้โ oh หขายได้หลักพันล้านเลย uh huh. ซึ่งบอกว่าชื่นชมมากๆจริงๆวันนี้เนี่ยที่สําเร็จได้อาจจะเป็นหนึ่งด้วยจากอ,อ,องค์พ่อประธานด้วยกับอีกอันนึงที่น้องชายอยากจะบอกก็คือต้นแบบของคนที่ขยนันแล้วก็ประสบสําเร็จก็คือคุณนนท์กับคุณขนนนะครับใช่เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าสมมติเรามีปลพันธุ์ที่ดีแต่ก็ดไม่ได้การดูแลหรือปลูกหรือรดน้ำที่ดีมันก็จะไม่เจริญเติบโตขนาดนี้ใช่ครับผมเป็นองค์พ่อที่แบบว่าสลักจากอาจารย์ชื่อดังนะครับสลักจากแม่สัดพองครับคือองค์พ่อองค์เนี้ครับผมถูกสร้างจากการขอพรปีที่3ครับผมปีที่สองเข้าปีที่3ครับแล้วก็ทางบริษัทได้เติบโตแล้วก็ประสบความสําเร็จครับผมก็เลยสร้างองค์นี้ขึ้นมาครับ ก็จริงๆใหญ่กว่าที่คิดมากเพราะว่าปีที่แล้วเรารองรับคนประมาณสามสี่ร้คนแล้วก็ส่วนปีนี้คือลงทะเบียนเต็ม5 6 0 0คนตั้งแต่ไม่ถึง7วันเนาะ<ช>จนตอนนี้ต้องปิดรับลงทะเบียนไปแล้วซึ่งก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบให้ความเชื่อมั่นแล้วก็ให้ความศรัทธาแล้วก็แบบตอบตกลงที่จะมาที่นี่แล้วก็แบบยินดีมากๆครับแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบ ได้รับพลังจากพงพ่อไปทุกคนแล้วก็ทุกคนรวยเฮงฟังทุกคนครับจะบอกว่าวันนี้มีโชว์เยอะมากเลยนะครับได้แขกรับเชิญจากพิกะตะแอาสยามด้วยนะครับผมแล้วก็จากพี่ปรางานะครับใช่แล้วก็คุณอิงฟ้าด้วยครับผมก็ตอนนี้นะครับสินค้าของราชาอะไรครับมีขายตามโมเเพจ ฉันนําทั่วประเทศเลยไม่วจะเป็นเซเว่นบิบวที่มัสยิดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตอนนี้มีสม่งออกต่างประเทศด้วยนะครับผมแล้วก็ในอนาคตก็ยจ,จะมีโปรเจกต์ในเร็วนี้อีกเยอะแยะมากมายเลยรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่เข้าเซเว่นด้วยครับ ก็จริงๆจะบอกว่าก็เป็นความน่าภาคภูมิใจมากครับที่ผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะครับภายใต้เครือราชาไลฟ์นะครับเป็นที่เขาเรียกว่าถูกอกถูกใจนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ได้ใช้ก็จะเห็นในรีวิวนะครับในส่วนของบล็อกเกอร์รวมถึงก็จะมีร้านค้าใหญ่ๆเนาะอย่างเช่นเซเว่นโอ้โหตาม้านไรเอฟแอนด์บอยบิวทียมของร้านชาตนี่ก็ขายดีหมดเลย ก็คือต้องบอกเขาว่าขอบขอบคุณคุณนนท์กับคุณขนุนละกันเพราะว่าเขาเรียกว่าเลยนะพลังซัพพอร์ตที่แบบว่าค่อนข้างเต็มเปี่ยมมากๆครับและที่สําคัญคือวันนี้เราจะไม่สามารถประสบความสําเร็จได้เลยถ้าเกิดขาดทุกคนที่สนับสนุนนะครับผลิตภัณฑ์ของเราไม่ว่าจะเป็นวิซีเซรั่มนะครับหรือว่าพฮยาและชาบูสเตอร์เซรั่มนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์มากมายนํำจุ้นแบรนองชัดด้วยตอนนี้มาแล้วะขอบคุณนะครับก็จริงๆจะบอกว่าขอบคุณมากๆที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับเราก็เป็นปลื้มมากๆเลยครับ ก็หมื่นครับหมื่นได้ครับพี่จีนต้องต้องขอความกรุณาพวกพี่ๆช่วยกันโปรโมทให้หน่อยเนาะถ้าหมื่นล้านทำไงดีครับคุณนนท์ต้องยิ่งใหญ่กว่านี้ครับก็จริงๆขอบคุณที่เชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจในโปรดักตุกๆโปรดักคือเราก็พยายามสรรสร้างของที่ออกมาให้ดีเพราะว่าการที่จะออกโปรดักหนึ่งโปรดักคือเราต้องคิดมาถี่ถ้วนมากเพราะว่าถ้ามัน ภายใต้นาำสกุลราชลายแล้วมันต้องออกมาดีไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ส่งผลกับกระทบทุกแปลที่เรามีอยู่ก็ขอบคุณที่เชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจนะครับคือน้องชายอยากจะบอกนิดนึงว่าตอนนี้เราจะเห็นการทําธุรกิจเนาะของเหล่าบอสหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะแยะมากมายแล้วน้องชายเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในเขาเรียกว่าเรือราชาฟ์เนี่ยแล้วเรารู้สึกได้เลยว่า2คนนี้เป็นคนที่ทําจริงและผลิตภัณฑ์ของเขาทุกตัวครับเขามีการการันตีคือทําไปแล้วมีดีลเลอร์ที่ซื้อไปอย่างเงี้ยคือทุกคนขายหมดจริงครับเราเห็นจากยอดขายเนี่ยมันมาจากยอดขายที่มันเกิดขึ้นจริงดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนมั่นใจได้้้เเลยว่าาาาสสิินนคคของรป ที่มีคุณภาพจริงๆใช่ครับวันนี้ก็อย่าเพิ่งรีบกลับนะครับเพราะว่าเรามีวันนี้มีโชว์พิเศษแจกด้วยใช่ไหมมีแจกด้วยครับมีแจกด้วยประมาณเท่าไหร่นะฮะรวมตุลข้าตอนแรกคิดไว้ห้าแสนแต่ตอนนี้เขาขึ้นไปเจ็ดแสนกว่าบาทแล้วเจ็ดแบทุกคนต้องกลับไปอย่างแฮปปี้ทุกคนครัอยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกแล้วก็จอยกับโชว์ทุกโชว์ต้จะบอกว่าโชว์ทุกโชว์เนี่ยครับเราตั้งใจทํามากๆเพื่อที่จะให้คนเนี่ยรับความสุข ความปลื้มปิ่มกลับไปจริงๆน้องฉัดเชื่อเลยครับเพราะว่าจริงๆคุณนนจัดงานนี้ขึ้นมาเอบคุณขนุนเนี่ยเพื่อที่ว่าต้อนรับทุกคนเป็นการขอบคุณทุกคนเนาะยิ่งใกล้ๆช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วก็เหมือนเราได้มาเจอกันมาสังสรรค์กันมาเขาเรียกว่ากราบองค์พ่อแล้วก็มาเลี้ยงปาร์ตี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เรียนเชิญอยากให้ทุกคนอยู่กันนานๆนะครับครับนั้นก็ก็นเลยต้องขอขอบคุณนะครับลูกค้าทุกท่านที่เปิดโอกาสให้กับรัชารายได้เข้าเรียนส่วนหนึ่งในการ ในการใช้ชีวิตนไม่ prit, ead, ว่าจะเป็นสกินแคร์หรือว่าคอสเมติกหรือว่าต่างๆนานานะครับรวมถึงแบรนด์ั้องฉัดด้วยนะครับผมก็ถ้าสินค้าใช้ดีก็ฝากบอกต่อด้วยนะครับผม